อรุณสว่างยามเช้ากับพุทธพจน์เตือนใจ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเรื่องอานิสงส์ของความอดทนไว้ 5 ประการ คือ 1. ผู้อดทนย่อมเป็นที่รัก 2. ผู้อดทนย่อมเป็นที่ชอบใจของคนเป็นอันมาก 3. ผู้อดทนเป็นผู้ไม่มากด้วยเวร คือไม่มีความเดือดร้อนใดๆทั้งสิ้น 4. ผู้อดทนเป็นผู้ไม่มากด้วยโทษ คือ ไม่ทำความชั่ว ความเสียหายให้เกิดขึ้น 5. ผู้อดทนเป็นผู้ไม่หลงทำกาละ คือมีสติตามระลึกนึกถึงบุญได้ เมื่อตายไปแล้วย่อมไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ความอดทนมาจากคำว่าขันติ หมายถึงการรักษาปกติสภาวะของตนไว้ได้ ไม่ว่าจะถูกกระทบกระทั่งด้วยสิ่งอันพึงปรารถนา หรือไม่พึงปรารถนาก็ตาม มีความมั่นคงหนักแน่นเสมือนแผ่นดิน งานทุกชิ้นบนโลกนี้ไม่ว่าจะเล็กหรือจะใหญ่ที่สำเร็จมาได้ ก็เพราะคุณธรรมในข้อนี้คือ ขันติธรรม จากส่วนหนึ่งของรายการธรรมะเพื่อประชาชน โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย